บางวันคนเรามันก็ขี้เกียจได้เนาะแต่พูดถึงว่าขี้เกียจมันก็ไอ้นี่อยู่ อย่าไปไอ้นี่มาก บอกไม่มีเวลา บอกย่างโดดย่างนี่วันหนึ่งมียี่สิบสี่ชั่วโมงทำงานแปดชั่วโมง เหลือตั้งกี่ชั่วโมง สิบสี่บ่สิบหกชั่วโมง หลังจากสิบหกชั่วโมงมีเวลาเป็นของตัวเองเอาสักวันละหนึ่งชั่วโมงพอมาดูแลสุขภาพ รักษาตัวเอง คนเฮาถ้าบ่ฮักตัวเองจะไปฮักผู้ใด มันต้องรักตัวเองก่อนจ้าพ่อแม่พี่น้อง ถึงค่อยไปรักคนอื่นได้ คนเราคนที่ไม่รักตัวเองมัวแต่โทษตัวเอง ฉันไม่มีโน่นฉันไม่มีนี่ ฉันทำไม่ได้อย่างโน้นอย่างนี้ มัวแต่โทษตัวเองมันก็ทำไม่ได้สักอย่างหรอก เพราะฉะนั้นจับมือขึ้นมาออกกำลังกาย แล้วตัวขี้เกียจมันก็จะออกไปจากตัวเรา แล้วเราก็จะสุขภาพดีไปด้วยกัน อย่าลืมออกกำลังกายวันละชั่วโมง เอาสามสิบนาทีพอแรกๆ จิบจิบ แล้วคุณจะชินกับการออกกำลังกายเหมือนมาดาม โอเค รักษาสุขภาพ รักตัวเอง ดูแลสุขภาพด้วยจ้า